ต้องบอกว่าการทำหน้าที่ของสสก้าวไกลเข้มข้นชัดเจนขึ้นเมื่อวันที่ 25 มกราคมเสนอญัตติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพและแน่นอนคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเข้าไปเป็น หนึ่งในกรรมาธิการนั้นด้วยโดยมีคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกกลาโหมฝ่ายการเมืองเป็นประธานกรรมาธิการสัดส่วนก้าวไกลเนี่ยฮะ6ท่านเบญจาเชตวันจิรัตน์กิติพงศ์รองศาสตราจารย์พวงทองและคุณธนาธร
แล้วเป้าหมายสำคัญก็คือเหมือนจะสลายอาณาจักร 5 ขุมทรัพย์ธุรกิจภายในกองทัพครับไม่ว่าจะเป็นที่ราชพัสดุ ทั่วทั้งประเทศ 7.5 ไร่เนี่ยนะครับ 7.5 ล้านไร่กองทัพสร้างน้ำมันอยู่ภายในนั้นอีก
ครับ
150 ไร่มีสนามกอล์ฟอีก 74 แห่งมีบ่อรัฐวิสาหกิจรวมอยู่ในนั้น 56 แห่งงบประมาณกระทรวงกลาโหมเพิ่มขึ้นทุกปีตรวจสอบไม่ได้คลื่นวิทยุโทรทัศน์ 205 คลื่นมากที่สุดอีกนะครับคือก็มองว่าเป็นเสือนอนกินใช่ไหมปล่อยให้เช่าแล้วก็ยังมีธุรกิจพลังงานทั้งน้ำมันทั้งไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มด้วยนะครับทีนี้
โอ้ ครับ
สสก้าวไกลแล้วก็กองทัพเองมีประเด็นตอบโต้หลายประเด็นเลยครับอย่างเรื่องของสนามกอล์ฟเองเนี่ยก้าวไกลก็จี้ให้ทางกองทัพเนี่ยเลิกทำเนี่ยนะครับเลิกทำสนามกอล์ฟ ทูปะเตมีหรือว่าสนามกอล์ฟทอคืนที่ดิน 626 ไร่ไปสร้างสวนสาธารณะแหล่งเรียนรู้ขณะเดียวกันทางผบ.ทอ.ขออภัยพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลเนี่ยนะครับก็บอกว่าสนามกอล์ฟเป็นแนวร่อน นับจากหัวสนามบินระยะ 10 เมตร
10 กิโลเมตร
10 กิโลเมตรขออภัยห่วงคนตกงานทันทีกว่า 2,000 คนคือมันจะมีปัญหาถ้าเกิดไปคืนอ่ะ
ใช่แล้วก้าวไกลก็บอกโอ้ยใช้ถึง 2,000 คนเลยเหรอสนามกีฬาที่เป็นสนามกอล์ฟใหญ่กว่านี้เขายังใช้ไม่ถึงเลย แล้วก็มีเรื่องของโรงไฟฟ้าสัตหีบนะฮะก้าวไกลบอกว่าต้องถ่ายโอนกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือในพื้นที่สัตหีบไปอยู่ในการดูแลของกฟผ.เนื่องจากการขายไฟฟ้าให้ประชาชนนั้นแพงกว่าปกติฮะจากประมาณ4 บาทต่อหน่วยมาขาย6 บาทต่อหน่วยมิเตอร์ชั่วคราว8 ถึง 10 บาทต่อหน่วยด้วยซ้ำคุณสุทินบอกว่าโรงไฟฟ้าสัตหีบกองทัพคืนได้แต่จะกันเอาไว้เฉพาะส่วนที่ใช้ในกองทัพเท่านั้นตามเหตุผลความมั่นคง
เรื่องของเรือดำน้ำกันบ้างก้าวไกลเขาอยากจะให้ตรวจสอบความโปร่งใสโครงการเรือดำน้ำใช่ไหมครับแล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณสุทินเองเนี่ยเหมือนจะดึงสสก้าวไกลมาร่วมงานมาศึกษาแนวทำงานหาทางออกแก้ไขเรื่องนี้แต่สุดท้ายก็ปฏิเสธกันไปนะครับแล้วก็ทางทัพเรือเองกลายเป็นว่าเปิดระเบียบบอร์ดแก้ไขปัญหาเรือดำน้ำเองเนี่ยนะครับเขาก็มีทางแก้ไขของเขาอยู่ไม่จำเป็นต้องมีสสเข้าร่วมเป็นกรรมการหรอกแล้วก็สุดท้ายประเด็นเรื่องของสด43เนี่ยแหละ
ครับที่เป็นประเด็นกันเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่เปิดหน้าชนกันเต็มที่เราเลยตั้งคำถามว่านี่ใครถอยก่อนจะเป็นคนแพ้
ครับ
แต่สุดท้ายจะตายเดี่ยวตายหมู่อันนี้ต้องลุ้นกัน
ใช่